สวัสดีทุกคนนะจ้าวันนี้เรามาบลูลากูนสามมาก่อนจะเขียนสองจ้ะ ทีนี้เราเขียนสามเนาะ มาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปข้างในจ้ะ เสียคนละสองหมื่นกีบ ทางเขาก็เป็นหลุมเป็นบ่อยังไงจ้ะธรรมชาติจริงๆ เมื่อวานเราไม่ได้เข้ามาเนาะ เราเข้าอีไซแบบว่าอีไซอะ เพราะว่าอีไซมัน ชอบสบาย ตรงนี้เมื่อก่อนก็เขียนบลูลากูนสอง ว้าว จะซูม ตู อืมก็ ไม่แต่วัยรุ่น ชกมวยไหม ต่อยมวยกันเอา รถมือ
小孩又来了，你看这小孩玩不腻。
ขึ้นหลายรอบแล้วนะ โอ้
爸爸，
ไปดิ โอ้ไกลมากเลย นั่งดูเขา ต่อคิวหลายจ้ะ เสียค่าเข่าแค่สองหมื่นแล้วเล่นได้ทั้งวัน โอ้โห
그러니까 살짝 이렇게 보일락 말락하니까 이렇게
เออสว่างกว่าเดิมนะ
내가 그냥 걔들이
ไอเนี่ย
당했어. 우리가 덮은 게 아니고
อีกคน เนี่ยคนนี้ก็ขาว โอ้ กลับกันดีกว่าจ้าคลิปนี้ก็ขอลาเลยนะจ้าบ๊ายบาย